ทหารหญิงในเครื่องแบบคลุกฝุ่นคืบคลานไปข้างหน้า แสดงถึงความแข็งแกร่งไม่แพ้ผู้ชาย เข้าสู่สนามรบได้เช่นกัน ไต้หวันเริ่มเปิดรับสมัครทหารหญิงอาชีพตั้งแต่ปี 2006 ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินเปิดเผยว่าในส่วนของการกำหนดให้สตรีเข้าเป็นทหารเกณฑ์จะวางแผนทีละขั้น
目前为止，因为我们设备
ทางด้านชิวกัวเจิ้งรัฐมนตรีกลาโหมชี้ว่า
各方面还不是那么样的成熟，但今年已经有了规划，
อุปกรณ์ของเรายังไม่พร้อมในปีนี้เริ่มวางแผนจะใช้วิธีรับสมัครสตรีหลายสิบคนหรือ1 กองเข้าฝึกฝนในปีหน้า
明年会少量啊，譬如说好几十个或几个连，我们做个女性的一个招募看。
เกาหงอันผู้ว่าเมืองซินจูได้เข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศทหารเกณฑ์รุ่นใหม่ให้ความเห็นในฐานะผู้ว่าสตรี
我蛮支持说能够有这样子一个试办的一个方式，来让每一个政策循序渐进的被推进，
ฉันเห็นด้วยกับการทดลองแบบค่อยเป็นค่อยไปถ้าบังคับทันทีจะเกิดความขัดแย้ง
而不是说突然的让这一个事情呢，好像突然掉下来之后，那不仅是立法院的民意代表冲击非常的错愕，那甚至可能有一些就是家属啦，或者是直接冲击到的这一些。
ระหว่างรัฐบาลกับประชาชน เพราะ มีผลกระทบต่อผู้ปกครอง และเจ้าตัว ในภาวะช่องแคบไต้หวันเกิดความตึงเครียด กองทัพจะต้องเตรียมพร้อมรับมือ ได้เริ่มกำหนดการเรียกทหารกองเกินเข้ารับการฝึกฝนปีละ1ครั้ง ครั้งละ 14 วัน ส่วนการเรียกตัวพลเมืองหญิงเข้าฝึกวิชาทหาร ยังไม่มีการกำหนดจำนวนวันที่แน่ชัด แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน